โกหกในขณะเดียวกันก่อนที่ทุกอย่างจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ ผมเคยพูดแล้วว่าผมจะเล่นกับ เปแอสเช กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลย มีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในวันนี้ก็ไปเริ่มมาที่ข่าวแรกของเรากันเลย โฆษกปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือ เปแอสเช นั่นเอง ออกมาสวนกลับคีเลียน เอ็มบัปเป้ พูดโกหก โดยอ้างว่าไม่เคยเจรจาสัญญากับสโมสรมาก่อน ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดของทั้งสองฝ่าย เอ็มบัปเป้นะครับได้ส่งจดหมายยืนยันไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาที่กำลังจะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมบอกด้วยว่าแจ้งกับสโมสรไปแล้วตั้งแต่ปีก่อน โดยเขาแจ้งต่อสื่อ เอ เอฟ พี ด้วยว่า เปแอสเช ได้รับแจ้งตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงการตัดสินใจของผม ที่จะไม่ขยายสัญญาออกไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และจดหมายที่ส่งมาเป็นเพียงการยืนยันสิ่งที่ผมได้บอกพวกเขาไปแล้วเท่านั้น เวลาต่อมานะครับ คีเลียน เอ็มบัปเป้ ได้ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว พร้อมกับรีทวิตข่าวที่เกิดขึ้นว่า โกหกในขณะเดียวกันก่อนที่ทุกอย่างจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ ผมเคยพูดแล้วว่าผมจะเล่นกับ เปแอสเช ต่อไปในฤดูกาลหน้าที่ที่ผมมีความสุขมาก ทั้งนี้นะครับ เอ็มบัปเป้ ยังออกมาพูดทิ้งท้ายถึงในกรณีที่ตัวเขาได้ทิ้งจดหมายแจ้ง เปแอสเช ถึงเรื่องดังกล่าวได้หลุดออกมาและถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนว่าการเปิดเผยข้อมูลมีจุดมุ่งหมายเพียงอย่างเดียว คือการทำลายภาพลักษณ์ของตัวเขา ซึ่งล่าสุดเลยนะครับ สำนักข่าวดังอย่าง New York Times ได้มีการติดต่อไปยังปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือ เปแอสเช และก็ได้รับคำตอบจากโฆษกสโมสร โดยตอบคำถามสวนกลับกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสด้วยว่า คำพูดที่ว่าฝั่งของเอ็มบัปเป้ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการพูดคุยเพื่อขยายสัญญา นั้นไม่เป็นความจริงอย่างสิ้นเชิง และนอกจากนี้จดหมายแจ้งไม่ใช้ออปชั่นของเอ็มบัปเป้ได้ถูกเผยแพร่แก่สื่อก่อนที่จะมีการส่งให้แก่สโมสร ก็เรียกว่ายังคลุมเครืออยู่เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับเอ็มเปเป้ ก็มีการโต้ตอบกันไปกันมาระหว่างเจ้าตัวของเอ็มเปเป้เองกับทางสโมสรของ เปแอสเช นะครับ แล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง ก็เล่นออกมาโต้ตอบกันซะดูเดือดขนาดนี้ก็นะครับ ผมเนี่ยกลัวฝั่งของแฟนบอลของ เปแอสเช มากๆเลย เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทั้งเนย์มาร์ทั้งเมสซี่เองก็โดนโหไม่ไว้หน้าเช่นกัน ก็รายต่อไปจะเป็นเปเป้หรือเปล่าก็ต้องติดตามชมกันนะครับผม เรื่องต่อไปของเราก็ยังอยู่ที่ เปแอสเช อยู่เลยนะครับ เปแอสเช ได้ตั้งราคาขาย เอ็มเปเป้ มีสองทีมดังพร้อมสอย ปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือ เปแอสเช ได้ตั้งราคาขายคีเลียน เอ็มเปเป้ กองหน้าตัวเก่งไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ เพราะไม่ต้องการเสียตัวไปแบบฟรีๆ ในช่วงซัมเมอร์หน้า หลังจากที่ เอ็มเปเป้ นะครับได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาเพิ่มเติมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือ เปแอสเช ที่กำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ทีมแชมป์ลีกเอิงนะครับพร้อมขายดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสในซัมเมอร์นี้ เพื่อแลกกับการรับเงินเนื่องจากไม่ต้องการเสียตัวนักเตะไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยล่าสุด อี เอส พี เอ็น รายงานว่าแหล่งข่าวในสโมสร เปแอสเช ได้ตั้งราคาค่าตัวของกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีท่านนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพันหกร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าเป็นเม็ดเงินที่น้อยกว่าที่พวกเขาได้เคยจ่ายให้แก่โมนาโกเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ซื้อเอ็มเปเป้มาเสริมทัพอย่างถาวรในราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านปอนด์ แล้วก็เชื่อว่ามีหลายสโมสรนะครับจับตาอย่างใกล้ชิดเลย และพร้อมที่จะคว้าตัวไปร่วมทีม โดยเฉพาะเรอัลมาดริดที่พร้อมดึงเอ็มเปเป้มาล่าตาข่ายอย่างแน่นอน เนื่องจากในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาก็ได้เคยขอซื้อดาวเตะรายนี้มาแล้วในราคา สองร้อย ล้านยูโร แล้วก็ทางด้านเดอะไทม์นะครับก็มีรายงานว่าเจ้าของสโมสรเชลซีก็ได้แสดงความสนใจในตัวของกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสท่านนี้อีกเช่นกัน
ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ